มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับมันเหมือนกับศีรษะนี่บวมมัน,มนมจะปวดเต้นตุบๆ<ม>เลยเวลาลมันปวดค่ะทรมานมากมันทรมานมากมโอ้ทรมานค,คิดว่ายัางไงาก็คงคงจะหายยากเพราะว่าไปล้วไปหาหมอสองหมอสามหมอมันก็มีดีขึ้นเลยแหละค่ะ แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยให้อาการของหลพ่อดีขึ้นคือท,ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็คิดคว่าลองเห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบอร์แล้วก็มันบางทีมันไอตาผ้ามัวแล้วก็อะไรเราเป็นเวียนหน้าด้วยลักษณะนั้นก็เลยเออ มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นอ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัวไมเกรนใช่ไหมคะใช่ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไปมากบากคนว่ามันเบาลงเบาลงโอ้โหมันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาอาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ หายเลยเป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยโกหกใครไม่เป็นถ้าป้าโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้งนเลยหลังจากที่เราทานไปแล้วสิไม่ราดีขึ้น<ด>คือใช้ชีวิตได้ปกติกตไหมคะถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทานเแล้วเราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติปกติเลยใช่มีมีแรงทํางานได้เยอะเลยทํางานได้ทั้งวันและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหม ตอนนั้นต้องใช้ไม่เท้ากลับมาใช้ไม่เท้าอีกไหมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เลยมั่นใจไหมคะว่าผิดพั์เคอช่วยกันเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะมั่นใจถ้ามีคะแนนให้เคอสักสิคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะก็เต็มสิบเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผิดพันเคโอมาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะและชีวิตทั้งชีวิตนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องข่ายมารักษาตัวเองหมดเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเราเป็นยังไงบ้างคะ,คะหลังทานผิตภันเควอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงนิดเดียวค่ะตอนเนี้ยคุนะคะก่อนที่จะทานผิตภัณฑ์ตัว k ควอค่ะคุณพ่อ,ม,อมีอาการยังไงบ้างคะ เพจากนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดไปหาหมอมาสามสามคืนหลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านคก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหุนที่หายไปบ้านหายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบเงี้ยค่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าสัมผัสัมผัสรับได้และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วยหัวหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งเท ก็วันนี้นะคะเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะเดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะแนะนําตัวเองนิดนึงค่ะค่ะชื่อคุณป้าสุนันนะคะอายุเท่าไหร่คะหกสิบสามแล้วคะ่ะหกสิบสามเป็นคนจังหวัดอะไรคะกาญจนบ,บุรีคะ่ะนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบ,บุรีนะคะด้านหลังคุณป้าคุณป,ป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ยทาสวนค่ะทาสวนก็นะคะวันนี้นะคะคุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระสมาแรงมากๆแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะที่ช่วยในเรื่องแก้าการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ําในหูไม่เท่ากันปวดหัวนะคะวันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะเออตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียงค่ะแล้วก็ปวดหัวล้าไปทั้งหัวเลยแล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออกค่ะแล้วก็ลุกไม่ขึ้นค่ะเช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลยลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะเป็นมาหลายปีแล้วค่ะเป็นมาหลายปีแล้วนะคะเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนอตอนนี้ค่าเนื้อเยอะที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติการทํางานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก้ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะการเผาผ่านพลังงานก็น้อยลงค่ะไขมันตกค้างก็เลยเยอะตอนนี้อาการมันก็เลยบ้านมุนตอนเช้าเ้าต้องมีไม้เท้า ช่วยตลอดเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตี่นลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะลำบากมากเลยแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบเรี่ยงคะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้วห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ยเซิร์ชหาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทํางานกันทุกคนก็ทํางานกันไม่มีเวลาให้ ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินค่ะกินแผงแรกก็ดีขึ้นอืะดีขึ้นแล้วรู้จักตัวเคอได้ยังไงคะค้นค้นหาในอินเทอร์เน็ตค่ะในกูเกิลค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมาแล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่าเคอจะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะเพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ดค่ะอ่าแล้วทีนี้ไอ้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล ใช่ไหมตอนนี้ก็ไปหาสารที่บํารุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน K O นี่มีครบเลยค่ะโอ้เรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน K O เนี่ยจะช่วยให้การคุณป้าดีขึ้นค่ะมันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทํางานเกี่ยวเนื่องกันค่ะถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา K O เนี่ยเออตัดสินใจเลือก K O มาทานตัดตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาทาน K O เนี่ยกินมา เลือกมาเยอะแล้วแต่ว่าเป็นยังไงบ้างคะผลลัพ์ไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอเคโอเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะพอพอทานได้แล้วก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทานสองเม็ดเช้าเย็นค่ะก็แพงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะเพงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน1นึ่งแพงมีกี่เม็ดคะ สิบเมตรสิบเมตรสิบเมตรเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลยดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ลุกขึ้นแต่เช้าทํางานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรโอ้โหสุด,ดยอดมากๆเลยท้า <c oughs> เียก้ว่าแค่สิบเมตรเท่านั้นนะคะลืมไปเลยเว่าวเคยเวียนหัวล,ลืมไปว่าเคยเจ็บปวดใจแล้วก็ปวดหัวก็เพลินกับงานทํางานเพลินค่ะทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีก หยุดกินหยุดกินเรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม่ดเราดีขึ้นดีคือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทานเคอเราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติแล้วปกติเลยใช่มีแรงทํางานได้เยอะเลยทํางานได้ทั้งวันและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะหายตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผิดพันเคอจะช่วยกันเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะมั่นมั่นใจถ้า สิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะก็เต็มสิบเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะแล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลยปกติตอนนี้ก็คือแล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ถามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์เคลคุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะก็ก็กังวลอ่ะกังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้วไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกันเราเรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนัก ก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลานใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่ก็เป็นกันทรมานนั่งซ่านไงนอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็นใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะ KO ช่วยได้ช่วยได้ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะเงินแค่พันกว่าบาทนัดแรกชีวิตทั้งชีวิตนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแลอ่าเดียยวด้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะโอ้มาต้องพูดถึงเลยอือมันไม่มันมันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วค่ะฟื้นฟูก็ยากค่ะทำกายภาพก็แพงอ๋อค่ะทีนี้ถ้าเราเรากันไว้ ต้องป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ,ะอ่ะจะดีที่สุดเพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเราใช่เดียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณตาต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอ,อยา่าขี้เหนียวอย่ากเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้โอ้โหนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่มีเงินในธนาคารมีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ใ้าเราอยู่ยังสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะโอ้โหนี่นะคะเรียกได้ว่า เป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสําหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือกเคโเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะพอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มาอืมค่ะ<อ>ใช่พอพอ,พอมีเงินสมองดีคิดทําธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้วอืมอย่างคุณป้าน,นะปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทาสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะไม่ได้เลยทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทําสวนทําได้ทําได้แล้วก็คิดหางเงินได้เยอะกว่านี้อีก,อกเงินพันกระบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมากค่ะแต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้วหางเงินได้มากกว่าไม่แพงใช่ไหมใช่ไม่แพงเลยค่ะแล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสําหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือกเคโอทาเลยค่ะใช่ยาเสียดายเลยสําหรับผู้สูงอายุยาเสียดายเงินยาเก็บเงินค่ะ เพงเกิดเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุขค่ะมีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงแล้วเราไม่ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิดออืมันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจกายสบายใจก็สบายแล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วยถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะค่ะอืค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่ คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลําบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วคเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วยลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นแต่มาเจอเคเป็นไงคะ ลืมเลยอ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ <c oughs> จะอ้อ๋อสุดยอดมากๆเลย,อ,ยอ๋อลืมไปเลยว่าป่วยตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะสําหรับ <c oughs> ใครที่ดูอยู่อ้าว <c oughs> วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีแต่วันนี้ไม่พอนะคะคุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะว่า จริงเห็นผลจริงเดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่ากล่อง KO เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ KO นะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะ KO เป็นอาหารเสริมนะคะสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะนี่ก็เป็นเคลลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงเดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ KO เป็นเม็ดสีอะไรคะสีแดงค่ะสีแดงเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูลสีแดงเท่านั้นนะคะ สีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะสามสิบค่ะสามแผงแผงละสิบเดี๋ยวไอ้คุณป้าหยิบเดี๋ยวบุ๊กยิบให้ดูนะคะข้างในกล่องนะคะหนึ่งกล่องจะมีสามแผงรรจุแผงละสิบแคปซูลแบบนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะท่านชมค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย10วันนะคะรู้เรื่องเลย อ่านะคะทานเข้าไปแล้วและ,ะอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วยหัวหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลีป่ยนแปลงได้ตั้งแต่แตั้งแต่ตั้งแต่กินได้1นึ่งแพงหนึ่แพงนี่คือประมาณ10เมิตรนะคะเป็น<ล>ยังไงบ้างคะ,คะหลังทานผิตจัณั์เีโอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมัน uh จะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อ,อยๆ<อ>ค่ะตอนเนี้ยการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบเนี้ยค่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ้รู้สึกว่าสัมสัมผัสผลลัพธ์ดได้ดะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวเคโอค่ะคุณพ่อ,ม,อมีอาการยังไงบ้างคะโอ้อตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดค่ะไปหาหมอมาสามสามคืนหลังจากนั้นก็มาอย่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมากค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดิน,ไม,มนไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะ